วันนี้ เป็นวันดี เป็นวันมาฆบูชา และก็เป็นวันที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อตัวเราและมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์ ซึ่ง เป็นหลักธรรมที่ทรงคุณค่า สำหรับการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ ได้ผ่านพระอรหันต์ 1,250 รูป เพื่อขยายความรู้สากล ไปโดยไม่จำกัด เชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ เพื่อให้ชาวโลกทุกคน ได้บรรลุเป้าหมายชีวิต ที่แท้จริง ตามอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย ที่ท่านได้เข้าถึงความบริสุทธิ์บริบูรณ์ของชีวิตแล้ว เพราะฉะนั้นในวันนี้ เราจะต้องมาตามระลึกนึกถึงความสำคัญของวันมาฆบูชา ที่ เมื่อราว 2,500 กว่าปีที่ผ่านมาณ พระอารามเวรุวัน ได้มีการมาชุมนุมกันของพระอรหันต์ 1,250 รูป ซึ่ง ท่านได้มาประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง โดยไม่ได้นัดหมายกันทางวาจา แต่ทว่า รู้กันด้วยใจของท่านผู้รู้ ผู้บริสุทธิ์ที่หมดกิเลสแล้ว และทุกองค์ก็ทรงอภิญญา ทุกรูปเป็นผู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทานการอุปสมบทให้โดยพระองค์เอง และในวันนั้นก็เป็นวันพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ ขึ้น15 ค่ำเดือน 3ซึ่งก็มาพ้องตรงกับวันนี้นะจ๊ะ ในครั้งนั้นน่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ประทานพุทธโอวาท โดยตรัสถึงอุดมการณ์ หลักการและก็วิธีการ ในการนำเอาหลักธรรมไปใช้และก็ไปเผยแผ่ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์สุข ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ตลอดจนชาวโลกทั้งหลาย และก็ให้ยึดเป็นเนติแบบแผน เพื่อประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน